สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ อันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ อันนี้เอามาไม่ครบนะครับ ก็จะมีรุ่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ ใครฟังไม่ทันหรือว่าดูไม่ทันก็กด stop เอานะครับ อุปกรณ์นะครับที่ให้ไปในชุด เค วัน ก็จะมีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับ ยางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์แบบนี้นะครับ ให้หนึ่งชุดนะครับ ตามที่เห็นในตัวอย่างเลยนะครับ ปีกค้างคาวที่ให้ไปจะเป็นสแตนเลสนะครับ รับยางได้ห้าชุดนะครับนี่ครับ มีรูรับยางห้าชุดนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวราคาถูกสุดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ นี่ครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับทำสี สีก็จะออกอ่า น้ำตาลนะครับ สีออกสีน้ำตาลออก ดำๆนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ารุ่นนี้จะมี จะมีเป็นตัว ไม้ประดู่ด้วยนะครับนี่ครับ รุ่นนี้จะมีเป็นตัวไม้ประดู่ด้วย ตัวไม้ประดู่จะอยู่ที่อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ ปืนทุกรุ่นนะครับ จะส่งฟรีปลายทางหมดนะครับ เก็บปลายทางไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม้ประดู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ รุ่นต่อมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นกำคอนะครับนี่ครับ รุ่นกำคอไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับราง เค วัน นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวสีดำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่งฟรีปลายทางเหมือนกันนะครับ ระบบไกนะครับ ทุกรุ่นนะครับ รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตัวไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปเฉพาะไกนะครับ เราก็มีขายนะครับ ก็รับประกันให้เหมือนกันนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพ ซื้อชุดรางซื้อปืนทางร้านครับ รับประกันเรื่องระบบไกให้ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ กำคอสีดำราง เค วัน นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับ อ่าแล้วก็จะมีรุ่น กำคอ นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ตัวไม้ประดู่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับกำคอท้ายยางตัวนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ไม้ประดู่กำคอท้ายยาง ตัวนี้กำคอท้ายโค้งไม่ใส่ยางท้ายนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้กระถินเทพานะครับทำสีดำนะครับกระถินเทพาทำสีดำเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับปืนแต่ละรุ่นแต่ละราคาอ่าปืนแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็แจ้งราคามาเลยนะครับ เราจะรู้ทันทีว่าต้องการปืนรุ่นไหนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นงานยกยิงนะครับ ตัวนี้เป็นงานยกยิง ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้งานยกยิงเราจะมีสองรุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นไม้ประดู่แล้วก็ไม้กระถินเทพานะครับ ตัวไม้ประดู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ถามว่าอ่าทำไม มันบางคนเข้าใจว่ามันท้ายมันเล็กๆนิดเดียวนะครับมันไม่เล็กนะครับดูท้ายนะครับมันเท่ากันกับกำคอเลยนะครับ ท้ายมันเท่ากันกับกำคอเลยนะครับความยาวของไม้นะครับก็ อ่าแล้วก็การทำงานนะครับการขัด การตัดนะครับมันก็มีโค้งมีรูมีขัดยากกว่ากันนะครับ บางคนว่าบางคนเข้าใจผิดคิดว่างานยกยิงจะถูกกว่านะครับ ไม่ได้ถูกกว่านะครับทำงานยากนะครับแล้วก็ใช้เนื้อไม้เท่ากันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับงานไม้ประดู่นะครับยกยิง นะครับ ส่วนเป็นอ่า เนี่ยครับจะพอดีนะครับกระชับมือพอดี ส่วนตัวที่เป็น ไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ อ่างานยกยิงไม้กระถินเทพาก็มีนะครับไม้กระถินเทพาจะอยู่ที่อ่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม้กระถินเทพา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีงานมือสอดนะครับ ให้ดูงานมือสอดนะครับราง เค วัน เหมือนกันนะครับ มือสอด เค วัน นะครับนี่ครับ อ่าตัวนี้เป็นไม้กระถินเทพานะครับงานเคลือบเงานะครับ ก็จะมีสีดำด้วยนะครับราคาเดียวกันนะครับตัวนี้กระถินเทพาทั้งสองนะครับ ก็จะมีทำสีดำด้านนะครับเป็น ไม้กระถินเทพาตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับเหมือนกันนะครับทั้งสีดำและสีเนื้อไม้นะครับตัวนี้ งานมือสอดนะครับให้ดู รูปทรงประมาณนี้นะครับ มือสอดกระถินเทพานะครับมีทั้งสีดำด้านและสีไม้นะครับตัวนี้เป็นสีเนื้อไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำคอดำด้านเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เอามาให้ดูก่อนคร่าวๆมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ อ่า ใครต้องการรุ่นไหนหรือว่าอยากดูรุ่นอื่นอีกก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ช่องทางการติดต่อนี้นะครับ ใครอยากดูรุ่นอื่นหรือว่ามีอยากขอดูรูปภาพนะครับก็แนะนำไม่ต้องโทรมานะครับถ้าจะดูรูปภาพโทรมามันไม่เห็นภาพนะครับติดต่อมาทาง Facebook เลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับติดต่อมาตามนี้นะครับพิมพ์ให้เต็มนะครับไม่ต้อง add ไลน์นะครับ add ไลน์ไม่ได้ครับไลน์ผมมัน วันหนึ่งมันคนติดต่อเยอะนะครับมันปิดกั้นไว้ครับไลน์ผม ใช้ไม่ได้ครับใช้ได้สองช่องทางนี้นะครับ โทรหรือว่าทาง Facebook นะครับ นะครับติดต่อได้สองช่องทางนี้นะครับถ้าอยากถ้าจะสั่งเลยเรารู้รุ่นแล้วว่ารุ่นเอารุ่นราคากี่บาทก็โทรมาสั่งได้เลยครับ สั่งรุ่นราคาพันห้า แจ้งชื่อที่อยู่มาอย่างนี้นะครับหรือว่าจะสั่งรุ่นเป็นไม้ประดู่พันแปดร้อยเก้าสิบก็โทรมาก็บอกกับแอดมินเราเลยนะครับว่าต้องการรุ่นราคากี่บาทนะครับแล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่เข้ามาได้ทางโทรศัพท์เลยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการจะดูภาพนะครับก็เนี่ยครับทางนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับติดต่อมาเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกรุ่นที่ไล่มาเมื่อกี้อุปกรณ์ก็ให้ไปเหมือนกันนะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดยางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกนะครับอุปกรณ์นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปีกค้างคาวก็จะให้ไปเป็นสแตนเลสตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ